See you in Japan. First meal in Japan. อืม สวยมาก
แล้วคำถามที่คือ นี่คือกวางจริงหรือกวางปลอม
คนดูสิ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
Oh my god มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากของจริงคือใหญ่มากๆ คือเราเรากินทั้งวันเลยเอาดีๆ
ดูควันขึ้นเลยดูดิ
มีต้นคริสต์มาสแล้วค่ะ เรากำลังจะแบบมุ่งหน้าไป gate ค่ะ See you in Japan แล้วก็แวะมาทานข้าวกันก่อนค่ะ ที่ร้านร่วมสมัย นี่มาแล้ว
ร้านอาหารไทย
ใช่ อร่อยไหมดีน่า น้องสั่งข้าวต้มหมูน่าทานมากข้าวต้มหมูกับข้าวต้มกุ้งก่อนบินค่ะ Are you excited? <laughs> ไหนดู total outfit สิ Shake ว้าว cute นี่นะคะ total look ของเรา เรากำลังจะเดินทางไปที่โอซาก้าค่ะ มาถึงเกียวโตแล้วค่ะ โอเค มีรถมารับแล้ว ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนคะทีน่า ไปโรงแรมค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ เป็นเวลาเกือบสามทุ่มค่ะ ซึ่งเรากำลังจะไปหาร้านข้าวทานกัน ดีน่า list ไว้ว่าร้านที่น้องอยากไปคือร้านอะไร เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าคนจะเยอะขนาดไหน anyway อากาศหนาวมากทุกคน อารมณ์แบบ แปด องศา Subway ค่ะเรามาถึงร้านแล้ว ร้านนี้เลย Let's go. เทมปุระมาแล้วค่ะ
ใส่นี่กับข้าวหลาม
First meal in Japan เทมปุระจิ้มซอสเลย
มันเผือกนะ
อืม แป้งดีมาก อืม อร่อยมาก อร่อยเนาะ ว้าว Yummy. More tempura.
ปลาหมึก
Wow. Salmon. อืม อืม อร่อย โอไฮโอโกไซมัส Good morning ตอนนี้นะคะเราก็คือออกมาจากนอกโรงแรม
Good morning.
เพราะว่าเราเตรียมตัวที่จะไปกินอาหารเช้า เมื่อคืนนอนสบายไหมคะแม่
สบายมาก อากาศดีมาก
จะบอกว่าตอนนี้อากาศแบบว่า so comfortable แบบอากาศเย็นสบายมากๆ แล้ววันนี้เรามี plan ไปไหน
เราจะไปวัดกันค่ะ
โอ้ยเราจะไปวัดกัน อยากให้ดูออฟฟิศคุณแม่น่ารักมาก นี่เราแต่งตัวมา matching กันเลย นี่คือหน้าโรงแรมของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาทัวร์โรงแรมนะคะ เราพักกันที่นี่แหละ Hop Inn แต่นี่คือข้างหน้าโรงแรมเนาะแม่ ว้าว สวยมาก คนต้นไม้ยังเป็น fall อยู่เลย อุ้ยแม่สวยมากเลย อากาศดีเนาะ มุมนี้เดี๋ยวกดถ่ายรูปให้เลยแม่ มุมนี้สวยมากอืม Let's go to Let's go to บัสญี่ปุ่นค่ะ My God ตรงนี้สวยมาก ตอนนี้เรากำลังหาร้านทานข้าวกันค่ะ แล้วเราก็สุ่มร้านเข้ามาทานราเมงกัน คือจะบอกว่าในร้านคือ smell so good เนาะกลิ่นหอมเนาะแม่ เราเพิ่งสั่งสั่งข้าวกันไปเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นยังไง เราต้องกดสั่งจากตู้แล้วก็ยืนรอข้างนอกจนกว่าจะได้เข้าเนาะแม่ ใช่ โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเซตที่เราสั่งเป็นยังไง ในร้านนะคะ super private Thank you แย่งกันเนี่ยค่ะสองคนเขานั่งด้วยกัน ตู้ที่เราจะต้องมากดก่อน Dream สั่งเป็นเซตนี้เลยทุกคน เพราะว่าจะมีตัวราเมงกับตัว rice ที่เป็น bowl looks so good นี่ทุกคนดูสิ มาพร้อมข้าว อร่อยไหมดีน่า อร่อยภาษาญี่ปุ่นว่าไงคะ โออิชิ yes โออิชิอืม ดีมาก ขอบคุณที่เลือกร้านถูก always <laughs> ร้านที่เรามากิน Japanese noodle ดูสิคิวต่อยาวแล้วทุกคน ร้านนี้เลยอร่อยมาก Oh my god คนเยอะมากทางขึ้น เรากำลังไปวัดน้ำใส
นี่นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะแพนไป
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรงที่เป็นวัดค่ะ เราได้บัตรมาแล้วน้องดิวไปซื้อมาค่ะ บัตรราคาเท่าไหร่คะดิว
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ห้าร้อยเยนค่ะ ส่วนเด็กเด็กอ่าสองร้อยเยน
อ่ะ อ๋อ ใครคือเด็ก คนนี้ <laughs>
ถ้ายังเรียนแบบ high school อยู่
อ๋อ ก็คือซื้อเป็น junior ได้ปะสวยมาก ตามของน้องนะคะอ๋อเหรอคะ
ถ่ายรูปสวยมาก
ไหน ว้าว อุ้ยสวยมาก ว้าว I love fall เราแวะมาที่ร้านอะไรสักร้านที่มันขายแต่ ว้าว ขนมน่า eat ใช่ชาเขียวเยอะจริง มีไอศครีมด้วยค่ะ เมื่อกี้เพิ่งทานไอศครีม แต่ว่าจะมาลองไอศครีมนี้ ว้าว ได้มาแล้วค่ะ น่า eat มาก อืม อืม เป็นไงคะที่น่าอร่อยไหม อืม เราจะแวะเข้าไปทาน Then I'll do hot latte and then hot chocolate. Also hojicha donut. Yes, for takeaway. ว้าวนี่คือกุ้ง น่า eat มาก ดูสดมาก ได้มาแล้ว โอเค ไป น่าทานมาก ว้าว Yummy in my tummy. อุ้ยดูปูอัด อืม อืมหวานอร่อย ทาโกยากิ ร้านเจ้าดังร้านนี้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ เข้ามาทานทงคัตสึกันค่ะ สุ่มร้านเดี๋ยวมาดูว่าอร่อยไหม ที่นั่งเรา
อันนี้คือ pork ค่ะหมูแล้วก็เทมปุระกุ้ง
เมนูอะไรคะ อ๋อ pork tempura อื
อันนี้เป็น oyster ค่ะ
ม ว้าว เราเคยไปทานที่สาขาไอคอนสยามใช่ไหม เดี๋ยวมาดูว่าสาขานี้ที่เคียวโตจะอร่อยขนาดไหน ฟลอร์ยังน่ารักขนาดนี้เลย ก็มาช็อปน้องก็ <laughs> น้องได้อะไรคะเนี่ย
ฝันฝันวัยเด็ก
เนาะ
อยากมาญี่ปุ่นเพราะอยากซื้อ
ใช่ ชอบ Hello Kitty มากๆ ไปค่ะช็อปต่อ จนร้านเขาจะปิดแล้วทุกคน ได้อะไรมาคะ นี่ ดีน่า โอ้โหเต็มมือ
ใช่นี่เราซื้อของแคนเมด
อ๋อ Can make ลองไปหลายคู่ ในที่สุดยูก็เลือกได้แล้ว เลือกคู่ไหนไปคะ The pink one สวยมาก มาถึงแล้วทุกคนคือกวางเยอะมาก ไม่เคยเห็นแบบกวางเยอะขนาดนี้ใช่ไหมดิว
กวางเยอะ
ใช่คือ
กวาง
มาก
มันแบบ
เยอะมากอะ
และคำถามพิมพ์คือ นี่คือกวางจริงหรือกวางปลอม
คือทุกคนมันนิ่งมากอะอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูนะคะ ทุกคนดูสิ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
Oh my god ตัวใหญ่มากจริงๆอะ So cute มาแล้วค่ะ โอ้ that looks so good นี่ค่ะเขาจัดเป็นเซตแบบนี้เลย Oh hey ว้าว ありがとうございます。
เรากำลังเดินไปที่โทไดจิ Temple กัน Here is everywhere. Whoa, look at that. Hi. ทางเข้าใหญ่มากค่ะ น่ารัก so cute. ทางก็ยืนต้อนรับนะคะ นี่เข้ามาตรงประตู เทพเจ้าอยู่ทั้งสองฝั่งเลย Vibe ดีมากๆ Oh my god, guys. เราก็จะมาเสียค่าเข้ากันก่อน ราคาตามนี้เลย ได้บัตรเข้ามาแล้วป่ะโอ้ สวยมาก เราเข้ามาในวัดแล้วค่ะ คือต้องเสียค่าเข้าด้วยนะทุกคน
ใช่
แต่ว่ามัน
ผู้ใหญ่แปดร้อยเยนนะคะ
อ่าใช่
มา
แต่ว่ามัน worth it เพราะว่าทุกคนดูสิคะ ว้าว คือมันใหญ่มาก มันใหญ่กว่าในกล้องอีก
จริงค่ะ สวยมาก
ใหญ่แล้วสวยมาก Oh my god สวยมากดีน่า
สวยมาก มีเด็กมาร่วมแจม
ใช่ สวยไหมดีน่า
สวย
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 มากใหญ่
มากเลยเนาะสวยมาก
มาก
มาก
ใหญ่มากของจริงคือใหญ่
อ่ะ ไปถ่ายรูป
มากๆผลัดกันถ่ายรูปนะคะ
คุณยายค่ะ
นี่คุณยายค่ะ
คุณแม่
คุณแม่ <laughs> แล้วก็คุณน้ากำลังถ่าย
ผัดกันถ่ายรูปค่ะ
ให้อะคือมันใหญ่มาก ดูสิ ว้าว บูดาใหญ่มากค่ะ ว้าว อันนี้เป็นโมเดลวัด เขามี Lucky Charm ขายด้วยทุกคน Charm for travel safety, Charm for works, finding employment, Lucky Charm for guns, happiness, Lucky Charm มีให้เลือกเยอะมาก
นี่เราอยู่กันที่ร้านนี่นะคะทุกคนมันเป็นร้านแบบว่าพุดดิ้งรูปพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองกันเพราะว่าเห็นมีคนแนะนำร้านนี้ว่าพุดดิ้งอร่อยมากก็เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ อันนี้คือยึดช่องพี่ดิมแหละ เราได้มาแล้วนี่พี่ดิวชิม
อันนี้จะเป็นรส original นะคะโนหนึ่งอันนี้ก็มัทฉะ แล้วก็มีช็อกโกแลตแล้วก็มีหลายรสชาติมากทุกคน
มีสาเก มี มีรสอ่าชานะคะ แล้วก็มีแบบบิ๊กบึ้มอย่างนี้เลย โอเค
นี่อันนี้เราซื้อมาสามอันเดี๋ยวเราไปลองกัน
แต่ว่าต้องเสียค่าช้อนด้วยเนาะ
ใช่พิกัดนะคะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าวัดโทไดจิเลยใช่อยู่ร้านนี้เถอะร้านนี้ร้านนี้
โทดาจิ นี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ
โอเค
Yeah.
น่าทานมาก ว้าว Kyoto Station ออกมาก็จะเห็นนี่เลยค่ะ โตเกียวทาวเวอร์ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มหกนาทีไปกันต่อ
สองทุ่ม ไปกันต่อ มากันต่อกับร้านนี้เป็นซูชิสายพานแบบนี้ทุกคน คือเมื่อคืนเราอ่ะกับย่าอ้อจะมาทานแต่ว่าเขาปิดรับออเดอร์ตอนสามทุ่มครึ่งไหนคนที่ตื่นเต้นที่สุดคือคนนี้ <laughs> น่าทานมาก น่า eat มาก ว้าว ไหนดีน่า say hi สวยมากตรงนี้ นี่แล้วน้องของเราก็กำลังทำคอนเทนต์อยู่ค่ะดิว อันนี้เราอยู่ตรงไหนคะดิว
อยู่สะพานอะไรดีแน่
อยู่สะพานคาโมริเวอร์ค่ะทุกคน
อ่าสวยมาก
แล้วก็ข้างหน้าก็น่าจะเป็นกรีออนนะ เป็นย่านที่ทุกคนควรมา
อ่ากรีออน
แต่ว่าเรามาไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร
ได้รูปไหม
ได้
สะพานตรงนี้สวยมาก
ใช่คือจริงๆ ถ้ามาอันเนี้ยตอนแบบตอน
อืม
ตอนที่ยังมีแสง
สว่างอ่ะ คือมันจะสวยมากทุกคน
เออ
แล้วก็แบบข้างๆจะเป็นหมู่บ้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็มีแบบย่าน
เนาะ
เดินช็อป
feel old town มาก แล้วก็เดินช็อปได้ทั้งสองฝั่งเลย
ใช่
สั่งอะไรไปคะ
สั่งไทยากิค่ะ
อ่าไส้อะไร
ไส้ red bean กับเอ่มคัสตาร์ด
โอเค perfect จัดค่ะ อืม อร่อย
ไหนลองคัสตาร์ด
อืม คัสตาร์ดดีมาก อืม แป้งอร่อยมาก คือเราเรากินทั้งวันเลยเอาดีๆ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
อืม
สี่ทุ่ม <laughs> สี่ทุ่มเราก็ยัง
สามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง
อืม เราก็ยังกินต่อ อร่อย ร้านนี้ผ่านมาก อร่อย คนต่อเสีย เยอะมาก ร้านนี้เลยทุกคน มาตามนะคะ น้องเราก็คือรอต่อคิวแล้ว ร้านจะอยู่แบบหัวมุมอย่างนี้เลย จัดมาลองทุกไส้ <laughs> ลองทุกไส้เย่พี่นุกเป็นไง เอ้ย รสชาติดีไหมคะ ร้อนร้อน แม่เป็นไง อร่อย ไส้อะไรนะที่แม่กินอะไส้รสชาติไหนอร่อยที่สุดคะ
ถั่วแดงหนึ่งแอปเปิ้ลสอง
โอเค ดีน่า
ถั่วแดงหนึ่งค่ะยืนหนึ่ง
ไหนเป็นไงอ่านดิว
ถั่วแดงยืนหนึ่ง
ทุกคนเป็นเสียงเดียวแม่
ถั่วแดง
โอ้ โอเค ถั่วแดงค่ะ อืม อืม
อร่อยกว่าคัสตาร์ดไหม
อร่อย อืม อร่อยอร่อย
เห็นไหมอร่อยเนาะ
ค่ะแล้วค่ะ
เย้วันนี้เรากำลังจะไปปราสาทโอซาก้า
เย้ ปราสาทโอซาก้า